อันนี้จักแม่นดอกกะหล่ำปีหรือกะหล่ำดอกกันแน่ ก็บ่ฮู้พี้ค่ะ อุ้ย ตาสะออน ตาสะออน ใบใหญ่ ใบใหญ่ สะออนหลาย กำลังจะห่อค่ะ กำลังสิห่อนะ จักแม่นอันดอกหยัง คนขายบอกว่าเป็นกะหล่ำดอก แต่มาปลูกนี่มันสิเป็นกะหล่ำหัวกะหล่ำปีไปซะแล้วค่ะ ป้าก็บ่เคยปลูกว่ามันสิออกมาเป็นจั่งใด อันนี้คือสิแม่นต้นแฝดเนี่ย นี่เป็นสองหัวจ้ะ เพี้ย ใบใหญ่ใบโต มันได้แดดค่ะ ได้เทิงแดด แต่อยู่ทางหลังบ้านนั่นบ่ใหญ่บ่งามจั่งซี้ อันนี้ได้แดด ได้แดด ได้น้ำดี อ๋อ เพิ่นมักแดดจ้ะ อยู่หลังบ้านมันบ่ค่อยถืกแดด มักแดดจ้ะ งามหลายยังว่า โอ้ย สะออน เพี้ย สะออน สะออนคัก สะออนแน่ สะออนเด้อป้า สะออน สะออนพุ้นน่ะ ใบใหญ่ ใบโต ใบเขือค่ะ ผักสวนครัวฮั้วกินได้เนาะจ้า เพี้ย ใบใหญ่ ใบโต ใบเขือ ผักสวนครัวฮั้วกินได้จ้า ค่ะ เฮาต้อง นี่ละ มีแบบนี้ไว้ ได้อยู่ได้กินค่ะ อันนี้กะเพรา มันโดนมันนั่นแล้ว มันก็บ่ค่อยงามปานใดจ้ะ มันเฒ่าค่ะ แล้วนี่ก็ต้นบักพริก ย้ายหม่องมัน มันก็เลยสิตายจ้ะ เดี๋ยวสิหาต้นใหม่มาปลูกแทนอยู่จ้ะ อันนี้เป็นคะน้า ตอนนี้มันได้เป็นยอดคะน้าแล้วเด้ค่ะ นี่ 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 เป็นยอดคะน้าแล้ว เฮาไปใส่ราดหน้า ใส่ผัดซีอิ๊วได้ นี่ ผักชี ผักชีจีน ผักชีไทย พวกป้าก็ได้มาเก็บกินค่ะ ตัดไป อันหมู่ต้นยาวๆ ใหญ่ๆ ก็ตัดไปกินค่ะ อุ้ย แซ่บแซ่บแซ่บค่ะ อันนี้บักหุ่ง อันนี้ดำเนินเนาะจ้ะ ดำเนินก้านมันก็สิออกอันสีแดงๆ จักหน่อย แต่บ่แดงหลายจ้ะ แต่ถ้าเป็นอันแขกดำมันสิแดงคักจ้ะ ก้านสิแดงคัก นี่ แขกดำก้านสิแดงคัก แขกดำนี่ สูงต่ำ ต่ำกว่าอันดำเนินอยู่หน่อยหนึ่งจ้ะ ดำเนินสิสูงกว่า เพราะว่าหยัง ดำเนินได้ดินดีค่ะ แล้วก็อันนี้สิเป็นต้นมะเขือตอแหลจ้ะ นี่มะเขือตอแหลค่ะ นี่สะระแหน่ สะระแหน่ก็กำลังฟื้นโตแล้วจ้ะ สะระแหน่ฟื้นโตนะคะ นั่นเป็นแตงโม นั่นก็ต้นผักบุ้ง พุ้นก็แตงโมจ้ะ พอออกดอกออกนั่นมาแล้ว มันเหี่ยวมันเฉาไปเองแหมจ้ะ ค่ะ มาเบิ่ง นี่ ต้นถั่วฝักยาวค่ะ ถั่วฝักยาวกำลังใหญ่ นี่ ถั่วฝักยาวกำลังใหญ่ เดี๋ยวป้าสิเอาไอ้นั่นมาพันให้เพิ่นเลื้อยขึ้นค่ะ เอาเชือกฟางมาพันให้เพิ่นเลื้อยขึ้นจ้า นี่ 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 โอ้ ได้อยู่ได้กินอยู่จ้า ได้อยู่ได้กิน อันนั้น นี่คือผักแป้น เพิ่นเอามาให้ ปลูกได้หกกอค่ะ ผักแป้นป้าก็เลยมาแซมๆ ปลูกอย่างละนิดอย่างละหน่อย แค่นี้ก็กินบ่หวาดบ่ไหวอยู่จ้า กินบ่หวาดบ่ไหว เดี๋ยวสิซื้อผักกุ้ยช่ายมาปลูกนำ ใส่กระถางปลูก ไปซื้อดินซื้อหยังมาจ้า ไปซื้อดินมา นี่ กุ้ยช่าย สะออน สะออนตาอันพี่ละค่ะ อุ้ย ผู้ไหนละเมิง พ่อแม่พี่น้อง เปิดเครือเปกเคอยู่ เพีย พี่ สิแม่นกะหล่ำ กะหล่ำปีล่ะ บ่แม่นกะหล่ำดอกดอก เพิ่นสิบอกเฮาผิดล่ะจ้ะ งาม งามหลายจ้า เดี๋ยวป้าสิตัดไปฝากเด้อ ฝากทุกคนล่ะจ้ะ คลิปนี้ส่ำนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ